สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 5 1 เลขชุด 3 ตัว 651 691 361 365 513 285 381 853 เลขชุด 2 ตัว 519161 851315 658158 168356 ระวังเบิ้ลหาม 655 55 311 11 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 53 44 42 33 04 23 90 45 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 54 64 74 53 63 73 93 09 19 29 99 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 85 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 58 เลขชุด 2 ตัว 96 เข้า 2 ตัวบน คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 3 4 6 0 1 9 นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 16 19 10 34 36 39 30 46 49 40 69 60 90
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ